ช่วง Star Variety
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Star Variety สัปดาห์นี้นะคะ หนูนาพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์กับกิจกรรม ซี เอส อาร์ นะคะของนิตยสาร Men Health ที่ได้พระเอกหนุ่มหล่อบอย ปกรณ์พร้อมครอบครัวฉัตรบริรักษ์ร่วมทำบุญถวายสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นตามหนูนาไปชมพร้อมกันดีกว่าค่ะ ค่ะพี่บอยคะวันนี้เห็นพาครอบครัวมาทำบุญด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ครับวันนี้ก็มาร่วมทำบุญกับทาง Men's Health นะครับก็มาถวายสังฆทานกันกับพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธนะครับผมก็ดีครับวันนี้ก็ นานๆทีได้มารวมตัวทำบุญกันครับก็แม่ก็ชอบเลยวันนี้
ปกติปกติลูกๆไม่ว่างแม่ไปทำเองไปทำก็ทำบุญเผื่อๆพวกลูกๆเนี่ยค่ะ
ใช่ ปกติเวลาที่บ้านถ้าใครไปทำบุญคือไม่ค่อยได้ไปพร้อมกันนานๆได้ได้ไปพร้อมกันคือ
ก็จะทำเผื่อให้
ก็คือเออใช่ก็บอกว่าเออทำบุญเผื่อนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
เอาทำบุญมาเผื่อ
แล้ววันนี้รู้สึกอิ่มบุญไหมคะคุณแม่
ฮะ
อิ่มบุญค่ะ
พี่หน่องแล้วคะ
ครับผมก็รู้สึกดีครับอิ่มบุญครับผม
ไง
ครับก็รู้สึกดีครับได้มารวมกันทำดีๆพร้อมๆกันเลยครับซึ่งหาโอกาสยากครับ
ใช่ครับก็คือแบบดีเป็นพิเศษเพราะว่าวันนี้ได้มาพร้อมกันด้วยแล้วก็ปกติก็คือได้ทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์อยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ได้มาทำกับเอ่อ
เราไม่ค่อยรู้สึกว่าจะได้เจอพระพระที่อาพาธเนี่ยเรามัน
ท่านเออ ใช่ใช่หลวงพ่อกับหลวงพี่ที่อาพาธอะไรเงี้ยก็แบบรู้สึกว่าเออแบบเราได้มาเป็นกำลังใจให้ให้แก่พระทุกๆทุกๆรูปด้วยแบบให้เขามีกำลังใจให้ท่านมีกำลังใจแบบว่าหายเร็วๆอะไรเงี้ยครับผม
วางที่มือท่านนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมกับภาพบรรยากาศการทำบุญกับกิจกรรมดีๆ ที่หนูนาได้นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ งานนี้คงจะทำให้ใครหลาย ๆ คนอิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วกับช่วง Star Variety ไว้กลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ